ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระพุธโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์อยู่ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ คุณมีโอกาสที่ดีในการสร้างเงินสร้างผลประโยชน์ทางการเงินผลประโยชน์ทางการงานนะครับจะมีโอกาสที่ดีนะครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับ นะวันนี้นะครับผมก็มากับน้องเฮงเฮงนะครับที่นอนอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็มาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะเช็คดวงกันสั้นๆ 1-15 กุมภาพันธ์นะวาสนานะครับของคุณจะเป็นอย่างไรนะวาสนาของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับจังหวะนี้นะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับคุณจะมีโอกาสที่ดีอยู่นะครับในการหยิบจับงานการเจรจางานการพูดคุยการต่อรองต่างๆนะครับยังมีมุมที่ดีนะครับนะดำเนินงานดำเนินการสิ่งใดนะครับมีความสำเร็จนะครับในที่สุดในช่วงจังหวะนี้นะครับท่านใดที่รอการเกิดโปรเจกต์ใหม่ เกิดจ็อบใหม่การสร้างสรรค์ช่องทางรายได้ใหม่นะครับยังเป็นแรงกระตุ้นและแรงเหวี่ยงที่ดีนะครับที่จะล่อโอกาสที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตานะครับนะเป็นจังหวะที่ช่วงนี้คิดถูกทำถูกวางแผนถูกนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงชะตาเนี่ยครับดาวการงานยังร่วมกับพระอังคารในช่วง1 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับอังคารกับ ดาวศุกร์เนี่ยนะครับร่วมกันนะครับอยู่ในมุมปุตตะนะครับนะช่วงนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับนะจะมีเครดิตในวงงานในกลุ่มงานที่คุณดำเนินไปอยู่นะครับ นะมีแรงเหวี่ยงที่ดีแน่นอนนะครับท่านใดจับงานต่างประเทศนะจับงานไกลถิ่นจับงานเกี่ยวกับการศึกษานะการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานนะครับการเข้าหาผู้ใหญ่เข้าหาผู้บังคับบัญชาต่างๆยังถูกแรงกระตุ้นที่ดีจะก่อเกิดสิ่งที่ดีได้นะครับยังมีคนที่เข้ามาสนับสนุนทางการงานคุณด้วยนะครับนะคุณขอความช่วยเหลือหรือคุณจะขอความช่วยเหลือจากใครยังพอที่จะให้การช่วยเหลือดีนะครับอาจจะ เพื่อนรุ่นน้องนะการเข้าหาเพื่อนรุ่นน้องการเข้าหาเพื่อนที่หน้าเด็กกว่าช่วงนี้นะครับจะเป็นองค์ประกอบทำให้การงานคุณไปราบรื่นนะครับหรือว่าคุณมีโอกาสได้คำปรึกษาที่ดีจากเพื่อนรุ่นน้องจากหรือจากคนอ่อนกว่าหรือว่าแม้กระทั่งจากเพื่อนร่วมงานนะครับที่ดีด้วยในช่วงนี้นะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ที่รอการติดต่อเกี่ยวกับ ที่อยู่อาศัยอสังหาบ้านรถนะครับคอนโดอพาร์ตเมนต์ต่างๆช่วงนี้จะมีโอกาสที่ดีนะครับคุณอาจจะมีการติดต่อเกี่ยวกับที่พักที่นอนที่อยู่นะครับหรือว่าเป็นลักษณะของการเดินทางระยะสั้นๆนะครับ น่าจะดีนะครับ ท่านใดที่ทำงานร่วมกับบุตรบริวารนะครับ ทำงานร่วมกับบุตรบริวารนะหรือว่าทำงาน ด้านที่เกี่ยวข้องกับการประสานงาน ทำงานด้านที่ข้องเกี่ยวกับเอกสารทำงานด้านการต่อรองการเจรจาทำงานด้านการลงทุนในช่วงจังหวะนี้จะมีโอกาสที่ดีนะครับท่านใดทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ หลักทรัพย์ ยวดยานพาหนะนะครับหรือมันมีการเดินทางไกลอันเนื่องมาจากงานก็ได้นะครับก็จะดีหน่อยนะครับในช่วงนี้ ในดวงชะตาเนี่ยอาจจะได้โครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการที่จะเอาใจไปผูกพันเพื่อทำให้การงานของคุณดีขึ้นด้วยนะครับช่วงนี้อาจจะได้เจอรักเก่ามีโอกาสที่หวนคิดถึงคนเก่าๆนะครับแฟนเก่าคนรักเก่าเพศตรงข้ามเก่าๆมีโอกาสได้หวนคิดถึงนะครับ นะแล้วก็เรื่องราวต่างๆในช่วงนี้นะครับคุณมีโอกาสที่จะมีเรื่องเก่าๆให้ใจเข้าไปจุกจิกหมุนเวียนเข้ามาในสมองหน่อยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ต้องระวังดวงตานะครับระวังดวงตาระวังหลอดเลือดความดันนะครับแล้วก็ระวังเป็นลักษณะกระดูกข้อต่อนะครับโรคเครียดอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายบ้างนะครับลำไส้ภูมิแพ้ผิวหนังอะไรลักษณะนี้นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องระวังนะครับโรคเกี่ยวกับพวกนี้ แล้วก็คุณอาจจะมีภาวะที่นอนไม่ตรงเวลานะครับคุณอาจจะมีเหตุการณ์ให้ อย่างที่ทายรายเดือนไปแล้วนะครับคุณจะมีโอกาสที่จะแบบอวัยวะบางส่วนของคุณอาจจะชำรุดใช้งานหนักนะครับนะตรงนี้นะครับก็ยังต้องระวังตรงนี้ให้มากนะครับ นะดวงตาอาจจะได้ใช้งานหนักเจ็บตาปวดตาอะไรต่างๆตรงนี้ได้ง่ายนะครับมีแว่นตาระวังแว่นตาหล่นนะครับมีมือถือระวังมือถือหล่นนะครับมีทีวีระวังทีวีแตกนะครับคือในดวงชะตาต้องระวังอุปกรณ์ต่างๆอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆด้วยนะครับนะมีปัญหา เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับ ที่ ดวงเนี่ยบอกว่าอย่างนี้นะคุณจะมีลาภผลบางสิ่งเกี่ยวกับลูกค้าเช่นคุณจะได้ลูกค้าประจำคุณจะได้ลูกค้าแนะนำต่อคุณจะได้คำชื่นชมจากลูกค้าหรือว่ารวมไปถึงว่าคุณจะมีโอกาสที่จะ ได้ลูกค้ารายใหม่ก็ได้นะครับนะแล้วก็มีโอกาสที่จะ เป็นลักษณะของ ท่านใดที่มีบุตรบริวารนะครับลูกหลานบุตรบริวารจะนำความพึงพอใจทางจิตบางสิ่งเข้ามาสู่คุณจะมาช่วยเหลือเรื่องงานเรื่องส่วนเรื่องกิจกรรมหรือมาช่วยเหลือบางสิ่งนะครับท่านใดที่มีลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับให้เครดิตลูกน้องให้เครดิตบริวารก็ยังพอที่จะมีมุมที่ดีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ระวังการโต้เถียง กับบริวาร นะครับหรือโต้เถียงกับใครก็ได้ในเรื่องของการเงิน เพราะใจคุณจะร้อนมากขึ้น นะครับจะมีคนมาก้าวก่ายมีคนมา ขวางหูขวางตานะครับคุณจะมีคู่กรณีหรือคุณจะมีคู่ขัดแย้งเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับในช่วงนี้ นะฮะชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีบุตรบริวารจะมีรายจ่ายกับบุตรบริวารนะครับมากเป็นพิเศษหรือเงินคุณไปเกี่ยวพันกับลูกน้องบุตรบริวาร หรือว่าเงินคุณไปเกี่ยวพันกับต่างประเทศเงินคุณไปเกี่ยวพันกับงาน นะครับหรือว่ารวมไปถึงว่าเงินคุณจะไปเสียไปกับบ้านกิจกรรมเกี่ยวกับอสังหาเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถหรือเงินไปเกี่ยวพันกับกิจกรรมที่ข้องเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ นะครับหรือบางท่านได้เงินจากสถาบันทางการเงินนะครับเป็นดวงชะตาที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับ ที่มีช่องทางรายได้พิเศษช่องทางรายได้เสริมยังเป็นไปในทางที่ดีนะครับบางท่านจะมีเด็กมาชอบนะครับมีคนอ่อนวัยกว่ามาชอบหรือบางท่านจะมีต่างชาติต่างภาษา หรือต่างศาสนาเข้ามาเกี่ยวพันหรือมีคนต่างจังหวัดต่างถิ่นนะครับนะมีคน เข้ามาชอบคุณกันแล้วกันนะครับหรือมันรวมไปถึงว่าช่วงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยให้ระวังการถูกโกงถูกเอาเปรียบ นะครับแล้วก็ระวังในเรื่องราวของรักซ้อนซ่อนเงื่อนจะเกิดขึ้นกับคุณได้ง่ายนะครับหรือบางท่านที่มีหุ้นส่วนคู่ค้าขายคู่สัญญาคู่ธุรกิจต่างๆยัง ที่แบบว่าถ้ามีแบบมันผลประโยชน์ต่างๆที่มันแบบ ไม่ลงล็อกไม่ลงตัวหรือมินเมที่จะมันจะเสียหายก็ต้องอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับแต่ว่าบางท่านที่มีหุ้นส่วนใหม่นะบางท่านจะได้หุ้นส่วนใหม่ในภาษาดาวเนี่ยนะครับหรือได้หุ้นส่วนใหม่ได้คู่ค้ารายใหม่นะครับได้คู่ธุรกิจใหม่ นะครับแล้วก็ท่านใดที่ทำงานร่วมกับลูกร่วมกับเด็กร่วมกับบริวารยังก่อเกิดสิ่งที่ดีได้อยู่นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับที่ทำงานร่วมกับคู่ครองกับคนรักนะครับยังเป็นไปยังเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้เกิดสิ่งที่ดีช่วงนี้คุณจะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้รับวัตถุมงคลคุณจะได้เรียนรู้ศาสตร์แปลกใหม่ คุณจะได้เรียนรู้ศาสตร์ลี้ลับนะหรือว่าเรียนรู้ศาสตร์เก่าแก่นะครับก็ได้นะในช่วงนี้ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะในดวงชะตาเนี่ย วิถีอารมณ์ทางจิตเนี่ยคุณจะหุนหันพลันแล่นมาก นะแล้วก็วิถีอารมณ์ทางจิตคุณจะมีความทะเยอทะยานมากขึ้น นะคุณจะต้องระวังอุบัติเหตุการผ่าเจาะอยู่บ้างนะครับระวังใจร้อนขับรถเฉียวชน นะต่างๆอยู่นะครับ นะในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในส่วนของโชคลาภ ยังพอมีนะครับเพราะว่าจริงๆนะดวงชะตาเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหญ่ได้ลูกค้ารายใหญ่หรือว่ามีงานเข้ามามากขึ้นหรือมีงานใหญ่เข้ามานะครับ มีงานที่คนอื่นทำไม่ได้คุณได้รับผิดชอบอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มีงานเก่าเข้ามานะครับหรือว่าการเอางานเก่ามาทบทวนมาปรับปรุงมาพัฒนาหรือสิ่งใดที่ทำเดิมๆอยู่แล้วพัฒนาต่อยอดตรงนี้จะดี นะครับ แล้วก็เป็นช่วงดวงชะตาที่ โชคลาภนะโชคลาภเนี่ย เลขเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่เลขอายุงานเลขอายุลูกนะครับ นะรวมไปถึงว่าเป็น คุณอาจจะใช้เลขนำโชคคือ ช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นเลข4 3 6นะครับ หรือ1 2 7นะครับหรือ8 9นะครับหรือ90นะครับเป็นเลขนำโชคให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับเลขลูกบุตรบริวารเลขเกี่ยวข้องกับบ้านกับรถนี่ได้หมดนะครับแล้วแต่นะครับโชคใครโชคมันนะครับนี่เป็นภาษาดวงดาวที่ผมกับน้องเฮงเฮงที่จะมามอบให้กับท่านนะครับวันนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับขอให้ท่านโชคดีขอให้มีแรงเหวี่ยงของจิตวิญญาณที่จะสร้างผลประโยชน์ต่างๆให้กับดวงชะตาได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ